นิทานเรื่อง หนูบ้านกับหนูนา ในเช้าอันสดใสวันหนึ่ง หนูบ้านที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองอันแสนวุ่นวาย ได้ออกเดินทางไปเยี่ยมหนูนาที่ชนบท ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้กลับไปที่นั่นมานานหลายปี มันเดินรอนแรมแบบไม่พักจนตะวันตกดิน ในที่สุดก็มาถึงบ้านของหนูนา ทั้งสองเจอหน้ากันก็เข้ามาผกอดทักทายอย่างดีใจ พี่หนูบ้านเป็นอย่างไรบ้าง ฉันคิดถึงพี่เหลือเกินไม่ได้พบกันตั้งหลายปี หนูนากล่าวทักอย่างอารมณ์ดี พี่สบายดีน้องหนูนา กินอิ่มอยู่สบาย อยู่ในเมือง จะทำอะไรก็สะดวกไปหมด หนูบ้านตอบแบบภูมิใจ ดีจริงที่ได้ยินอย่างนั้นมามา เข้าบ้านกันก่อนพี่ ฉันเตรียมอาหารไว้มากมาย พี่เหนื่อยมาทั้งวันคงหิวแย่ หนูนาเชิญชวนให้เข้ามาข้างในโพรงไม้ริมชายนาหน้าพักผ่อนของตน พอเข้ามาในโพรงไม้ อาหารที่หนูนาจัดไว้อย่างดีกลับมีเพียงข้าวสารธัญพืชและผลไม้เพียงเล็กน้อย ไม่ได้มีอาหารน่ากินเหมือนที่หนูเมืองคิดเอาไว้ โทษหนูนาน้องพี่ นี่เธอกินอาหารพวกนี้ไปได้อย่างไรกัน วันๆไม่เคยได้กินของที่ดีกว่านี้เลยหรือไร หนูบ้านหันมาถามหนูนาด้วยสีหน้าแสนห่วงใย ฉันว่านี่ก็ดีแล้วนะพี่ อาหารแต่ละอย่างคุณภาพดีๆทั้งนั้น ขนาดคนเมืองยังมารับไปขายเลย เสียงของหนูนาตอบกลับแบบแผ่วเบา ด้วยความรู้สึกอาย ที่ว่าอาหารนั้นไม่ถูกใจแขกผู้มาเยือน เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราเข้าเมืองไปเที่ยวบ้านพี่กัน รับรองว่าจะมีของกินคุณภาพดีมากมายให้เธอได้กินอย่างสุขสบาย พอหนูนาพูดจบ ทั้งสองก็กินอาหารแล้วเข้านอน เมื่อพระอาทิตย์ฉายแสงมา พวกเขาจึงออกเดินทางไปยังในเมืองทันที เมื่อถึงบ้านในเมืองอันแสนคับแคบ แต่เต็มไปด้วยข้าวของทันสมัย หนูนาที่เพิ่งเข้ามาในเมืองครั้งแรก ก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยว่าพี่หนูบ้านไม่อึดอัดหรืออย่างไร ที่ต้องอยู่แค่ในรูแสนคับแคบของชุมชนเมืองแบบนี้ หลังจากนั่งได้สักพัก หนูบ้านก็ถืออาหารละลานตามมาพร้อมเสิร์ฟต้อนรับแขก มีทั้งขนมเค้กชีสนมเนย อาหารอย่างดีแบบที่หนูนาไม่เคยเห็นมาก่อน โอ้โหพี่หนูบ้าน พี่ได้กินของดีอย่างนี้ทุกวันเลยหรือจ๊ะ หนูนาร้องออกมาด้วยเสียงตื่นเต้น ใช่แล้วน้องพี่ ก็เธออยู่ชนบทได้กินแต่ของไม่ดี อยู่ในเมืองแบบพี่นี่สิ ชีวิตที่ใครๆก็อยากมีกัน หนูบ้านพูดจบก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาทันที เหมียวเหมียว นั่นเสียงอะไรหรือพี่ หนูนาถามอย่างกังวล คงเป็นเสียงดนตรีแหละมั้ง คนแถวนี้เขาชอบฟังเพลงกัน ช่างเถอะนะหนูนาน้องพี่ เรามากินอาหารกันเถอะ หนูบ้านกับหนูนากินอาหารอย่างอร็ดอร่อย แต่เสียงร้องเหมียวเหมียวก็ใกล้เข้ามาทุกที ทันใดนั้นเอง แมวร่างใหญ่ก็โผล่เข้ามาข้างโต๊ะอาหาร หนูสองตัวต่างวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงด้วยความตกใจ หนูนาวิ่งไปซ่อนตัวในถังขยะอันเหม็นเน่า นั่งตัวสั่นเทาตรงนั้นหลายชั่วโมงแล้วค่อยกล้าเดินออกมา น้องหนูนา เสียงหนูบ้านตะโกนดังลั่นมาแต่ไกลเมื่อได้เห็นหน้าหนูนา ไปหลบที่ไหนมา พี่นึกว่าโดนเจ้าแมวนั่นฆ่าไปเสียแล้ว ฉันหลบอยู่ที่ถังขยะเหม็นเน่ามา ฉันกลัวเหลือเกินพี่ อยากกลับบ้านเต็มทีแล้ว หนูนาตอบด้วยเสียงสั่นเครือ แต่ที่นี่มีของดีๆรอให้เธอมากินอีกมากมายเลยนะ หนูบ้านกล่าวรั้งไว้ ของดีแค่ไหนฉันก็กินไม่ลงหรอกพี่ ขอตัวกลับบ้านไปกินของเท่าที่มีแต่รู้สึกสบายใจในชนบทจะดีกว่า พูดจบหนูนาก็เดินกลับชนบท ทิ้งให้หนูบ้านอยู่อย่างหวาดหวั่นที่เขตเมืองต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งไหนที่เรามีแล้วรู้สึกสบายใจที่ได้ครอบครอง ย่อมนำความสุขมาสู่ชีวิตเสมอ แต่สิ่งใดที่มีแล้วหวาดหวั่นทุกครั้งนั่นคือความทุกข์ ดังนั้นเราควรพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว